แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันดา
กวาดบ้านนะ
เนี่ยยายจะกวาดลูกยายกวาดก่อน
กวาดบ้าน
เออ
เชียดนะ
ช่างมันมันงามเนาะ เอาฟอยมาเอาฟอยอันนี้ไงมากวาดหน้าบ้านนะน้องวีม เอาฟอยมากวาดหน้าบ้านนะเร็ว เอานี่ไงมันน้อยมันนานแล้ว
เร็วเร็วเร็ว กวาดบ้าน
มากวาดบ้านหน่อยเร็วเร็วเร็ว กวาดบ้านหน่อยเร็วเร็ว ถุงเท้าหนูตัวนี้ลูก จากความมอจะว่า บีจะไปไหน อืม อืม ถามถามบีว่าบีจะไปไหน ยางหลุดหัวนะ อืม อืม อืมระวังนะลูกนะระวังนะถ้าตกเจ็บนะ ถ้าถ้าให้เขาขึ้นอย่างนี้ก็ดูความแข็งแรงของเขานะคะ ว่าเขาจะขึ้นได้ไหมอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่า แต่ว่าต้องบอกให้เขาว่าอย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 ่าตกนะ ตกเจ็บนะ ตกเจ็บนะ อ่าพลอยจ๋าเพชรจ๋าตัวลูก เพชรจ๋า เพชรจ๋า บอกก่อน เดี๋ยวยายจะเรียกก่อน พี่พลอยจ๋า พี่พลอย พี่พลอย พี่พลอยจ๋า เอ้า ไม่มีเสียงตอบ พี่พลอย ฮะ พี่พลอยจ๋าก่อนพี่พลอย ไม่จ๋าไม่เอาลง ตอบก่อน พี่พลอยจ๋า ใส่รองเท้าเจ็บมันจะวงหัวเขา พี่พลอยจ๋า พี่พลอยจ๋า ไม่จ๋าไม่ไม่เอาลงพี่พลอยจ๋า จ๋าก่อนพี่พลอยจ๋า จ๋าตัวเนาะ พี่พลอยจ๋า เดี๋ยวเดี๋ยวยายจะเรียกนะน้องเพชรจ๋าโอเค ไปได้ น้องเพชรจ๋า เพราะเป็นอย่างนี้พี่น้องที่ขึ้นอย่างเงี้ยก็ให้เขาแบบเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะคะไม่ใช่ว่า มันเขาจะเป็นเด็กโง่ถ้าเขาขึ้นไม่ได้ยายดูอยู่นะคะ อ่ะยายดูกันไหม ไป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 ดูกันเถอะไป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 พี่พลอยไปดูกันเนาะไปดูนะมันมีอะไรอยู่หลังบ้านนะ ไปไปเอาไม้กวาดไปด้วยไปเอาไม้กวาดไปสอยด้วยเด้อเอาไม้กวาดไปด้วยอะอ่ะเอาไม้กวาดไปด้วยนะ นี่เนี่ยมดมันตัวใหญ่เลย ใส่เดี๋ยวปึ้งอายามามาอ้าวเด็ดแท้ มันคือเด็ดเอ้ยจะเอาไปใส่ให้หรอกแม่ ให้แม่นั่งเฉยๆลูกจะทำเอง ดูดูดูหน้าตา
ฮะ มันแดดเนี่ยหลายจะลงไปเลย
ทุกคนหมอ
เอ้ยคุณหมอคุณหมอดูคุณหมอ
ก็พอโลกกูก็ให้ที่มีอะไรใช่อัน ถังไว้ให้
นั่นแหละเราก็ทำหน้าบ้านด้วยนะหลังบ้านหน้าบ้าน ที่แรกก็ทำข้างในก่อน แล้วค่อยหน้าบ้านหลังบ้านอุ้ยมาดูนี่มาดูนี่อุ้ยแมงอะไรลูก สวยกว่านี้จะมีอีกไหม วน ตรงไหนสวยเมบ่แว่นยายนั่นน่ะ ของยายแตนนะ
ไม่อะ
ไม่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 แว่นยายแตนนะเปื้อนหมดแล้วไม่ได้ข้างหน้ามันเปื้อนหมดเลยนี่เอ้ามันต้องมีคนเอาไปใส่เล่นนะเนี่ยเอาไปไว้ตรงนี้ให้ยายหน่อย เออ คุณหมอต้องทำเบาๆนะ
เขานอนไปเสียง
ยังแม่ยัง เปลี่ยนเวลาแล้วแม่ตอนนี้นอนเที่ยงแล้ว นอนเที่ยงอ่ะตื่นบ่ายสามนั่นเสีย
กล้วยจับต้นจับกล้วยต้น
โอ้ยบักขามสมกับมีต้นของเฮาท่านละ
มาขามห้องต้น
ได้ไหม
มาขามต้นต้น
เนื้อไหม อ๋อมีเบอร์เขา
เฮียนดีสุด
ไปเห็นได้เห็นเลยเอามาเปิดบอกใส่เงี้ยตรงตะกวดเอาตรง อะไรลูก อะปะจบปะจบหอบพัดอะไรอ่ะลูกอ๋อ
นาย
อ๋ออะไรนะลูก ดูอะไร
ยี่
โอ้ จะดูโทรทัศน์
เฮียแจกเฮียแจก
ยายบีไปใส่จ้าคือว่าเห็น
ผมอยู่อย่าง
ยายบีไปหาหมอค่ะ
ผมด้วยไหม ขามอยู่ต้นเขา แม่ปอกให้ ขามสุ่มขามสุ่ม
แม่ว่าได้แว่นมาติ
มันสุกอยู่เฮียนเขานี่ เขาเอามา ขาย
เอาไปใส่ละลามาแม่
มากินข้าวเดี๋ยวมากินข้าว
ซีไหมยาย มากินข้าวเร็วๆยายป้อนข้าวก๋วยจับแล้วลูกมา มากินก๋วยจับแล้วป้าบิวสั่งก๋วยจับให้เมื่อเช้านี่ ป้าบิวกับป้ายุ้ยเนี่ย โอ้ยอร่อยมาก
มาตอนนี้จะมาก่อน
อร่อยมากครับพี่น้องพี่พลอยมา น้องเคสกินแล้วนะ พี่พลอยมาเลยอร่อยไหมลูกอร่อยไหม
เป็นไรอ่ะ
อร่อยไหม อร่อยไหมอร่อยไหม
จับเลย
แซ่บ
อืมชอบจ๋อ ป้าด เอาอีกไหม เอาอีกสั้น ตา ดูหนูมาดูนี่ ตามีหกตา ตามีหกดูตา เอาไม่มะขามออกโอ้ไม่มะขาม เอาลูกอ่ะ
ไป ไปไป
อร่อยไหม เม็ดมะขามมาถึงสิ ผมน้องพลอยไหม ตามีหกตา นะ มา ฮอนแดดของพลอยของพลอยฮอนแดด
มันร้อนมันร้อน เออมันร้อน
เขาโฮมมาเขาโฮมเขาโฮม
ลูกหลามันร้อนลูกหลามันร้อน มันร้อนมันร้อน
ไปหอดไปเนี่ย
ฮะ
ไปว่าสิมาอยู่มั้
เจ็บอยู่
กินไหนลูกอ่ะ กินข้าวก่อนนะกินข้าวก่อนนะ เอ้าทำไมกินแต่น้ำเอาจะอาบค่ะจะอาบแล้วก็จะนอนไงคะกินข้าวค่ะตอนนี้ค่ะ
น้ำห่อนเดี๋ยวเราก็อาบน้ำให้หมด ก็อยู่นั่นเลยเนี่ยแต่มาเปลี่ยน
กินอย่างนี้เลยเล่นอย่างนี้เลย เล่นให้สุดๆแล้วค่อยไปอาบน้ำแล้วค่อยนอนค่ะ อ่ะลูกอ่ะ อร่อยมาก สอนให้ยายตักใส่บาตรเดียวบุบบับบุบบับจะได้โตไวๆลูกจะได้โตไวๆ อืมไหนไหน อุ้ยให้แดงกินเหรอลูกอ๋อให้แดงให้แดงกินด้วย
ใช่กินมัน
เอาไปคล้ายให้แดงมึงไงคุณคุณ อืมแดงแดงกินนะอืมแดงกินนะมึงมือเจ้ามึงให้แดงกินนะลูก ให้แดงเดี๋ยวแดงกินเองเอาวางไว้นั่นแหละเดี๋ยวแดงกินเองนะ อืม แดงกินเอง
กินนั่นกินนั่น
อืมอืม
กินเย็น
ดู อ่ะ
กินได้ไหม
เออเออปล่อยให้แดงกินนะลูกนะอ่ะกินกินอ่ะดู
เย้กินไหม
อ่ะอ่ะอ่ะกินไหมแดงเดี๋ยวแดงกินเองลูกไม่ต้องไปจับให้แดงนะ อยู่พี่น้อง มึงจะว่าผู้ใดนี่ มึงจะว่าผู้ใดนี่มึงทุ่งโบมึงสายตา <laughs> เอาทิชชู่เช็ดลูกเอาทิชชู่เช็ดแล้วน้องบีมเอาทิชชู่เช็ดอันเอา อันนึง ทิชชู่ที่ใส่ ทิชชู่มาเช็ดออกเร็วแล้วทิ้งขยะ มาฟังน้ำมันลงมันแดดมันยังไม่ร่มนะ <laughs> เก็บแดงอ่องต้องเลยลูกข่อยเอากินเลยลูกกินกินอ่ะกินกินกินเอาซดกินลูกซดกิน อ่ะอ่ะอ่ะหนูกินน้ำมันใช่ไหมหนูกินน้ำอ่ะหนูกินน้ำมันอ่ะ กินมะขามตัวนี้ ต้องกินมะขามเอาโอ้พี่พลอยโอ้น้องเพชรเก่งมาก พลอยมะขามออกก่อน อ่ะกินอ่ะตักกินข้าวลูกอ่ะกินน้องน้องเพชรอย่ามือ
เบิ่งน้ำ
ข่อยเสือข่อยนุ่งนอนข่อยว่าท่านแน่นั่นข่อยว่าท่านได้ถอด
เสียแค่นี้
หลังเสือเนาะ อยู่ไหน
เพชร ดู บอกแล้วไม่ฟังใช่ไหมเก็บเดี๋ยวนี้เก็บดีๆเก็บ เก็บเข้าไป เก็บเข้าไป เก็บดีๆอ่าต้องใช้เสียงอย่างนี้นะคะถึงจะได้คนนี้ไม่เอาไม่เล่นแล้วก็คือไม่กินก็ต้องไม่เล่น เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวเหอะ
แม่แม่แม่ แอะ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  no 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 no
อย่างเงี้ยอย่างนี้คือไม่กิน ถ้าจะกินจะจะไม่เล่น เนี่ยเขาไม่กินหรอก รู้อยู่ ไปเลยเข้าห้องน้ำไปทีนี้เข้าห้องน้ำเลยไม่เล่นแล้ว อืม พี่น้องจ้า ยายแตนปิดไล่ก่อนเด้อค่ะเพราะว่าจะอาบน้ำ